คุณครูสติกเกอร์นะครับประกาศให้ของให้นักเรียนฟัง ของสถานที่ ไม่รู้ นะครับ เราไป นะครับมีของเยอะๆนะครับท่าน จากข่าวสดนะครับข่าวสด
ไม่ใช่อันนี้มันเท่าไหร่นะ
จอนนี่แฟมิลี่นะครับให้นักเรียนช่องติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ย
เปิดตัวนี้เลยนะครับเปิดตัวนี้เลย
วจะนับ เดี๋ยวนะ
เปิดยูทูบได้เลยนะครับ
ไอ เด็กเท่าไหร่นะครับ
178
178ผมก็จะให้ครบจำนวนแต่ว่านี่
ถ่าย TikTok ไว้นะครับแล้วก็ อันนี้ให้นักเรียนติดตามด้วยนะครับ
มันเป็นอุปกรณ์การเรียนนะครับ เป็นอุปกรณ์การเรียน
ตรงกลางเลยนะครับเอา
เป็นอย่างนี้ผมใส่ไว้ให้อย่างดีแล้วเรียบร้อยแพ็คใส่
หล่นนี่ก็ได้
เดี๋ยวขนมเรามันเหลือเยอะไหม
ไปยืนรอเลยนะครับคณะครูนักเรียนนะครับ ไปเก็บผักมานะครับผักได้ราคาปีนี้ ผักมีราคาเด้พี่น้องเราเป็นคนเรามาช่วย
อ่ะ โอเค อันนี้แถมพี่ แถมแตงโมครับ
ผักมีราคา
โอเค
นั่งดื่มกาแฟกันครับท่านผู้ใหญ่ครับนั่งดื่มกาแฟก่อนครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปข้างหน้าเลยนะครับ
อ๋อมีแตงโมถ่ายภาพข้างหน้านะครับถ่ายภาพข้างหน้า
มาตรงกับงานกีฬาพอดีเนาะ
ไปถ่ายท่านผู้นำชุมชนท่านผู้ปกครองนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
จำนวนของเด็กทุกคนเลยนะครับ 178 คน
นักเรียนทุกคนนะครับนักเรียนที่ว่างๆเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
นะครับ
นักเรียนมาเข้ามานักเรียนตัวน้อย ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เข้ามานะครับ เอายางรถไกวไปเก็บไว้ก่อนไกวไปเก็บไว้อย่าเพิ่งไกว
อ้าวขอบคุณครับ
เข้ามานักเรียนอยู่ตรงกลางนักเรียนอยู่ตรงกลางนะครับ ตากล้องเราเดี๋ยวอยู่ในตากล้องให้เนี่ยตากล้องเราไปไหน นักเรียนมาครับนักเรียนตัวน้อยเข้ามา
ตัวเล็กเข้ามายืนได้เลยครับตัวเล็กยืนได้เลย
ติดตามทุกช่องทางเลยนะครับตอนนี้แฟมิลี่นะครับทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ ทำท่าถือหน่อยครับทำท่าถือหน่อย
ถือก็ดีอ่ะ
โอเคครับ เอา เกาเลยสักหน่อยนะครับ
อ๋อกล้องผมอยู่นั่นแล้วผมมีคนถ่ายแล้ว
เกาเลยสักหน่อยเลยครับท่าน
โอเคเรียบร้อยหมดเนาะ
ตอนนี้แฟมิลี่เกาอะไรสักหน่อยนะครับไม่มีเกาอะไรเลยครับไม่พูดอะไรสักหน่อยเลยครับ
โอเคขอบคุณครับผมเองๆครับ ครับผม โอเคเดี๋ยวจะให้
พูดอะไรสักหน่อยนะครับ
<laughs> สวัสดีนะครับผมจากช่อง Johnny Family นะครับผมทั้ง YouTube Facebook TikTok นะครับพอดีผมได้มีโอกาสมาถ่าย หินงูยักษ์นะครับผมอยู่บ้านเขตน้อยนะครับก็จะเป็น เส้นแบ่งพอดีระหว่างเพชรบูรณ์กับพิษณุโลกครับผมอยู่ตรงจุดนั้นไม่รู้ว่า คนที่นี่เคยไปกันหรือยังถ้ายังไม่เคยไปก็เรียนเชิญเสาร์อาทิตย์นี้ลองไปเยี่ยมชมกันดูนะครับไปขอพรกันดูนะครับ ก็ ผมไปแจกมาหลายพื้นที่แล้วนะครับไม่ใช่แค่โรงเรียนนี้นะครับประมาณ ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยก็น่าจะ 6-7 โรงเรียนได้แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านก็10 กว่าหมู่บ้านแล้วนะครับก็คือแจกทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเวลาผมไปก็ขอบคุณมากนะครับผมฝากติดตาม Johnny Family ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ทำไมเสียงไมค์มันล่อหล่อเนาะ
ครับก็ขอบคุณนะครับอย่างจอนนี่แฟมิลี่นะครับที่ให้มามอบอย่าลืมติดตามนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ไปดูไปเที่ยวชมนะครับ
อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมบอกผมฝากไอ้ประกาศให้นะพอดีผมจะมาถ่าย
ส่วนผมก็ไปมาแล้ว
ที่อะไร ผมลืมบอก เมื่อสักครู่นี้ผมลืมบอกเนาะว่าพอดีมีทางทีมงานแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเขาติดต่อมาให้ผมมาถ่ายคลิปหินคล้ายหัวงูอยู่บ้านโศกเดือเนี่ยครับผม ไม่รู้ว่าคนในพื้นที่รู้กันหรือยัง เขาแนะนำมาให้ผมไปถ่ายนะครับผมก็เลยอยากจะเข้าไปดูว่าเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงแต่ถ้าเหมือนแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั่น เหมือนกับว่าเขาอยากให้ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้ผู้ใหญ่ได้มีการประสานทางหน่วยงานอะไรไหม
ยังค่ะตอนนี้กำลังทำโครงการเข้าไปขอเพื่อเราจะพัฒนาเป็นแหล่งพื้นที่ท่องเที่ยวอยู่
อยากจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ผมก็ยินดีสนับสนุนโดยการมาเผยแพร่แล้วก็โปรโมทให้ครับผมครับ โอเค อันนี้นะครับผมนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับเอาไปดูกาแฟกันก่อนเลยครับ
ไปเลยครับผู้ใหญ่ อ๋อไม่เป็นไรครับผม
อ๋อครับผมอ๋อจะไปถ่ายทำรายการ
ขอบคุณครับ ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเช่นใหม่นะครับเพราะวันเด็กวันเด็กเดี๋ยวเราจัดอีกนะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
วันเด็กนะครับผมครับผมเดี๋ยวป้าติดตามครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่นาเลยเอื้อบุญนาลุงนะครับสาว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 สุด
ไป โอ้
แล้วก็ว่าผิดรถไปแล้วนะครับพระครูพัชรบพิตรบวรครับ
มัน ก็ ตื่นเต้นนิดนึงแล้วทุกคนมันเยอะแล้วเป็นงานกีฬาแล้วมันพูดใส่ไมค์นะครับก็อาจจะพูดผิดพูดถูกอะไรไปก็ต้องกราบขออภัย
ตอนนี้ผู้ใหญ่ได้ไปไหน
นะครับ ก็ แต่ที่ผมได้มาก็คือมีคนประสานนั่นแหละผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็นหน่วยงานนี่แหละนะครับผมเป็นหน่วยงานเขาประสานมาแล้วก็เขาอยากให้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็ให้ผมเนี่ยติดต่อทางผู้ใหญ่บ้านนะครับถ้าชุมชนเนี่ยเขาต้องการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับ
เขาจะผลักดัน
เขาจะผลักดันให้แหล่งท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งมันก็มีแบบ เหมือนกับเป็นน้ำตกหรือเปล่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลย
ไปได้เลยนะครับ
ได้มานะครับ พอดีผู้ใหญ่ก็ชวนมางานกีฬาเลยมาแจกตรงนี้เลยพอดีผมก็เลยอยากแจกพอดีจะได้แจกหมดเลยทีเดียวก็เอาของขึ้นมาก็หมดเลยเหลือแค่22ชิ้นนะครับ
ฝากไว้นะครับ
เดี๋ยวรอผู้ใหญ่
ตอนนี้นักกีฬาฟุตบอลข้างนอกใช่ไหมครับฟุตบอล
ทะเบียนรถอะไร8149ผมอยากจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับผม มันก็บังเอิญนะเหมือนเจ้าที่ท่านเปิด ไม่ต้องซูมมาเหมือนเจ้าที่เขาเปิดให้เราอะนะครับผมว่า ผมมาถึงแล้วผมก็ทานข้าวเสร็จผมก็โทรหาผู้ใหญ่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปผู้ใหญ่ไม่ว่างผู้ใหญ่ว่างี้เดี๋ยวจะส่ง ผู้ช่วยมาแทนว่าอย่างนั้น นะครับทีนี้ผมก็เลยขับรถไปถึงหมู่บ้านแล้วนะผมก็เลยจะแวะถามคนนะครับผมข้างทาง แต่รถเก๋งผู้ใหญ่ก็จอดอยู่ข้างหน้าแต่ตอนนั้นยังไม่รู้นะจอดอยู่ข้างหน้าแกก็โทรมานะครับ ผมก็ถามว่า ผู้ใหญ่อยู่ไหนแกก็ชี้ไปทางโน้นนะชี้ไปเนี่ยไปตรงรถคันนี้แหละนะครับแกก็โทรมาผมก็คุยว่าผู้ใหญ่ผมมาถึงแล้วอยู่ตรงนี้ครับรถผู้ใหญ่เลยคันสีขาวๆเนี่ยใช่ใช่ใช่นะครับก็เลยลงมาเจอกันพอดีโอ้แบบ ก็เลยแบบขนลุกนะบางทีแบบ มันก็บังเอิญเกินอะนะบังเอิญเกินมากเลยแบบว่ามาเจอกันจ้าเอพอดีเลยแล้วแกก็โทรหาผม นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าที่ก็คงเปิดทางแล้วนะครับผม คงอยากให้ แนะนำสถานที่นี้ด้วย หรือยังไงนะครับผมแล้วก็ มันก็เป็นพื้นที่เดียวกันนั่นแหละนะครับผมเป็นแหล่งธรรมชาติเดียวกันไปหมดเลยอุทยานทุ่งแสลงหลวงเนี่ยควบคุมหมดเลยนะครับ ที่ผมไปถ่ายเมื่อวานเนี่ยนะครับผมหินหัววานอนแล้วก็ถ้ำอ่ะ ก็เป็นป่าผืนป่าเดียวกันครับผมแต่ว่าอยู่คนละฝั่งเฉยๆนะครับ ถ้าเดินทะลุป่ากันได้เนี่ยมันก็แค่20 โลอ่ะ30 โลอะไรอย่างเงี้ยแต่ขับรถมัน70-80 โลเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถนนมันอ้อมไกลอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เล่าให้กับทุกท่านได้ฟังเนาะนะครับผม นะก็ลองดูนะผมก็ไปถ่ายมาหลายที่ FC หลายท่านก็สนใจนะผมไปถ่ายถ้ำนาง12คนก็กดไลค์เยอะ นะครับ แล้วก็ไปหลายที่ นะครับ สรุปแล้วคือเพชรบูรณ์กับพิษณุโลกนี่แหล่งท่องเที่ยวนี่เยอะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยู่ในป่าแล้วแหละนะครับผม ค่อนข้างที่จะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ แล้วแต่จุดแล้วแต่พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูไปดูพื้นที่ตรงนี้ว่าจะ เป็นยังไง นะครับแต่ถ้าผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ทำได้แต่ปัญหาคือว่ามันต้องมีคน อยู่ประจำในการโปรโมทนะครับผมมันก็หายากนะว่าจะให้ใครแบบมาโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบมี อย่างน้อยๆอ่ะเหมือนกับอุทยานไหมเห็นไหมอุทยานแต่ละที่ไหมเขาก็ต้องมีเพจมีสื่อโซเชียลนะผมในการนำเสนออยู่ตลอดเวลาไหมครับคนถึงเขาจะรู้ว่าเป็นที่ท่องเที่ยวไปเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ แต่กรณีของชุมชนเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีแบบ คนทำจริงๆจังๆนะครับแล้วก็ต้องมีคนโปรโมทอยู่ตลอด นะ อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นผมลำพังผมคนเดียวโปรโมทก็ค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่าผมอยู่หลายที่ <laughs> ต้องไปโปรโมทตรงนั้นโปรโมทตรงนี้มันต้องมีคนแบบอัปเดตอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนถึงจะเห็นแล้วก็ถึงจะมี กระแสคนถึงจะให้ความสนใจ และสิ่งสำคัญเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านแรงแรงไหมถ้าแรงเนี่ยคือแบบ ยังไงก็ดังแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับเหมือนกับพญาเขกอ่ะ ท่าน คือท่านมาสร้างบารมีอ่ะนะครับผม นะครับเห็นไหม แป๊บเดียวนะครับผมดังเปรี้ยงป้างขึ้นมาคนถูกหลาย หลายล้านแหละไม่ต่ำกว่า10 ล้านนะครับผมที่ถูกเลขตรงนั้นนะครับ คือสิ่งถ้าแบบว่าสถานที่ที่แบบจะดังแบบเปี้ยงป้างเนี่ยคือท่านต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้เลขให้โชคให้ลาภอะไรประมาณนี้ต้องใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็ ช่วยดลบันดาลให้กับคนที่ขอได้สำเร็จอะไรประมาณนี้ นะครับก็จะดังเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับผมไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเป็นทางแบบธรรมชาตินะน้ำตกแล้วอะไรก็ว่าไปใช่ไหมล่ะ ก็เปิด ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีคนมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ติดป้ายโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าโอ้ยต้องสถานที่นั้นจะต้องแบบ ถูกเลขถูกเบอร์หรือให้โชคอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เสมอไปแต่ว่าถ้าจะดังเปี้ยงป้างเหมือนกับพญาเขก็ต้องอย่างนั้น ผมอธิบายให้ฟังประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็ทางเข้าวัดโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายกันต่อด้านในแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็จะยาวมากนะครับผมเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม